คราวนี้เราอยากจะถามซอกแซกนิดหน่อยว่าเช่นความหนักอกหนักใจด้วยความทุกข์นี่ใครเป็นผู้เสวยครับใครเป็นผู้รับผล
สำหรับความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั่น สำหรับหาผู้เสวยนั่นก็ไม่มีมีแต่ว่าเป็นสิ่งที่เกิดตามเหตุตามปัจจัยปรุงกันโดยอวิชชาตัณหาอุปาทานสร้างขึ้นแล้วก็เป็นความทุกข์ ผู้ที่รู้สึกทุกข์ก็คือจิตที่ผิดนั่นเองจิตที่หมุนปรุงไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานสร้างทุกข์ขึ้นมาตัว
งั้นถ้าไม่ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ความทุกข์เป็นเรื่องก็ไม่มีเหมือนกันนี่ครับ
ความทุกข์ตามแต่สภาพแท้ๆนั้นก็ไม่มี
แต่ปั้นมีจนได้
ครับเพราะอวิชชาสร้างขึ้นตัณหาก่อขึ้นอย่างนั้น
เรื่องเรื่องของความดับทุกข์ ก็เป็นเรื่องไม่มีหรือเป็นเรื่องมีครับ
เรื่องดับทุกข์ถ้าทุกข์มีวิธีดับทุกข์ก็จะต้องมีแต่ว่าผู้ที่จะดับทุกข์นั้นไม่ต้องมีก็ได้
ไม่ต้องมี
ครับมีแต่ตัวทุกข์กับอุบายจะดับทุกข์
เนี่ยพูดไปพูดมาก็ ออกว่างอีก
ครับ
บทขยี้มันว่าง
คือ
คำพูดก็นำไปสู่ความว่างแต่ว่า จะว่างมากว่างน้อยก็เป็นหน้าที่ ของเพื่อนสหายธรรมที่ได้ฟัง มาเราจะหมุนมงล้อแห่ง จักรคือธรรมะนี้บทขยี้ มิจฉาทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นมาบางครั้งบางคราวตามสภาวะ